ถ่าย
ถ่ายนำแหน่
บัว
บ่ได้ถ่ายหมดมื้อถ่ายนำแหน่
มาถ่าย
เนาะพี่น้อง
มาถ่ายเฮาอยู่ไผอยู่มันเถาะ อุ้ยหน้าเขียวเลยว่ะผู้ใดบอกเอาดังสีฟ้ามาตัง โอ้ย มันย้อนแสงเหมือนที่นี่เบิ่งทางนี้ก็ย้อนแสง
ไส
เบิ่งทางเจ้าเนี่ยย้อนแสง แม่นบ่กล้องอ้ายน่ะ
บ่ย้อนเดะล่ะ
ทางนี้มัน
มันย้อนบ่น่ะ
มันตื่นแล้ว ทางนี้มันหนามันเขียวแหม
<laughs>
จ้าพี่น้องมื้อนี้เล่นอยู่ บ้านสร้างตะลุด อยู่ หล่มสักเพชรบูรณ์นะคะ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลไป ได้ก็พ้อกันเด้อค่ะอยู่บ้านสร้างตะลุด ตอนนี้ เป็นเวลาเจ็ดโมง โอ้ย
ย้อนอีหลีว่ะ
หนาว ตอนนี้เจ็ดโมงแล้ว พี่มอนว่าจะ หาหม้อง
หม้อง
นอน ข้อยสิไปศาลาข้อยหม้องเก่าพู้นล่ะปลุกข้อยแหน่เด้อ
เปล ภูเปลบ่
ฮะ
ภูเปลบ่
ไปเปลพู้นแหล้ว
<laughs>
ปลุกน้องแหน่เด้อ เพิ่นสิไปก็ปลุกหล้าแหน่เด้ออ้าย
โอเค ไปแล้วพี่น้อง ครับผมแล้วทีมงานก็จะออกเดินทางเช้าๆแล้วพี่น้องนะครับผมเนาะ อาจจะกินข้าวเช้าแล้วหรือจั่งใดเนาะครับผมมื้อนี้ก็ อ่า รอเบิ่งทาง คลิปหลายๆช่องก็แล้วกันพี่น้อง ครูหมอนอิงมาแล้วนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะทีมงานรถตู้กำลัง เก็บของขึ้นรถพี่น้อง กำลังเก็บของขึ้นรถนะครับผม หลานน้อยก็กำลังแต่งตัวอยู่พี่น้อง แดด ออกแล้ว หมอแม่นพ่อแปดนาทีอยู่แต่มื้อเช้านี่
โอ๊ย ผู้
บ่แม่นพ่อแปดนาทีอยู่แหมแต่มื้อเช้านี่แหม
พ่อใหญ่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
พ่อใหญ่ลี
อ้ายบ่าวอีสานเป็นผู้ใหญ่
พ่อใหญ่ลี
พุ่งเอ้ย
ผู้ใหญ่เนาะ
พุ่ง
ไปไหนเดินทางปลอดภัยจ้าไปช้างตะลุดจ้าไปเล่นอยู่ช้างตะลุดอยู่ หล่มสักเพชรบูรณ์จ้า แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พร้อมเดินทางเดินทาง
โอ
ไป
ปลอดภัยนะ
ไปจัก้มื้อนี่
สาม
สามก็ได้
ก็วันนี
เพชรบูรณ์สอง
้ เพชรบูรณ์สองแล้วก็โคราช
โคราช เสร็จจากโคราชก็กลับมาเตรียมงาน
บ้านหนองโค
บ้านหนองคู
เดี๋ยวแม่เต๋าจะรอที่หนองคูนะคะ
นะอย่านะ ไปด้วยนะ
แม่เต๋าไม่ไปด้วยแล้วนะรอบนี้
อู้เหนือให้ฟัง
เว้า เว้าหนองบัวให้ฟังแหน่
โบ
เขาเว้าจั่งใด
อย่ามาแต่ง
<laughs>
<laughs>
ลุงแชร์ให้นะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าคนสวยเดินทางปลอดภัยจ้าสวัสดีค่ะว้าลอยหนึ่งแล้ว เคยมีคนหนึ่ง คอยรักต่างแดนที่ลาลองได้แล้วบ่คุณหมอนบ่รู้จ้า ลองลองเป็นผู้สอน สบายดีครูหมอนอิง ครูหมอนอิง อ่านว่าหยัง งาม
สวัสดีคืองามแท้เสียงสันหรือเปล่า
ครูหมอนอิง คนงามบ่จ้ะ เนาะ แม่นครูหมอนอิงคนงามว้าอ่านออกพร้อม ถ้าผมกด ให้อีก ผมว่ามันจะเด้งออกจ้ะ กดแล้วขอบคุณค่ะ ฝากแหน่เด้อจ้าเพจหมอนอิงลำเพลิน Official
Official
ในเฟซก็บุก
คนติดตามเท่าใดแล้ว
สี่พันเก้า
สี่พันเก้า
ถ้าครบห้าพันมันจะสร้างรายได้ได้เดะ
สี่พันเก้า
แม่น
เหลืออีกหน่อยเดียวตั่วซั้น
แม่น เจ้าหันใจสามเที่ย
ตาย
อะ หันใจสามเที่ยก็ครบ แชร์อีก แชร์อีกนะคนชัยภูมิ
อืม
เอาข้อยคือเว้าสำเนียงนี้
ฝากไปติดตามเด้อพี่น้องเพจครูหมอนอิงเนาะครับผมเนาะ
ชัยภูมิ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ชื่อเพจหยังเกาะ เอาใหม่
คือบ่เอาลง YouTube มาลงเพจลูก คือบ่เอาลง YouTube มาลงเพจลูก คือบ่เอา ลง YouTube
คือบ่เอาคลิปที่ลง YouTube มาลงเพจลูก
มาลงเพจลูก
ประมาณนี้ล่ะ
ก็ลงเพจเดะจ้ะ
อืม
ก็ลงเพจก่อนแล้วค่อยเอาลง YouTube สวัสดีจ้าครูหมอนอิงคนสวยสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าครูหมอนอิงจากสุพรรณจ้าสวัสดีค่ะ กดติดตามแล้วจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้าครูหมอนอิง
แล้วกดติดตามบ้าง อ่ะแล้วกด
โอ๊ย ซุมเจ้าสองคนนี่ข่อยอยู่กับ เอฟ ซี ข่อยอยู่ผู้ด่าร้อยสี่สิบคนแล้วข่อยบ่บอกเจ้าดอก
เออนะ
พี่บ่าว
ตอนนี้เราจะถ่าย
ไม่กดให้ ไอ้บ่าวเจ้าบ่ทันได้กดให้ข้อยบ่
บ่ กดแล้วกดตั้งแต่ที่แรกๆพู้นน่ะ
นี่ไลฟ์สดแม่นจ้าอันนี้ไลฟ์สดบ่แม่นคลิป เอ้า <laughs> โอ๊ย บ่แม่นเพิ่นพยายามอธิบายให้คนที่บอกว่า อั่น คือบ่เอาคลิปใน YouTube มาลงใน Facebook อืม มันไม่สามารถเอาคลิปเก่าๆมาลงได้นะคะ มันจะติดลิขสิทธิ์นะคะ ร้อนบ่บ่ร้อนจ้า มัน มัน มันหนาว
ถามว่ามีถามถามว่าถามว่ามีอันไหนมันมันลงได้อยู่
มันต้องตากแดด วันนี้ถึงห้าพันท่านแน่นอนอุ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะบ่าวอีสานอาบน้ำแหน่เด้อจากตอเต้ย
อาบ มื้อวานอาบแล้วครับ
ฮะ
มื้อวานอาบแล้ว
ถามมาว่า
อาบมื้อวานแล้ว
มาว่า
เต้ยเพิ่นอาบแล้วมื้อวานนี้บ่าวอีสานอาบน้ำแหน่เด้อ
อย่ามาท้วงเด้อเต้ย
กินข้าวเช้ายังน้อกินแล้วจ้า กดติดตามให้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเล็กค่ะ เดินทางปลอดภัยจ้า ถึงรถตู้
แม้กลับไม่บอกเลยนะต่อเต้ย เดี๋ยวเธอมาฉันจะหยุม
เออ
ก่อนเดี๋ยวทุกคนได้พี่หน่อยนะครับ
มื้อมัน
พี่หวันเองกำลัง
มันกลับมื้อนั้นเดะ
ไลฟ์สดคุยกับ เอฟ ซี
ไลฟ์สดแสดงตัวตนว่าบ่แม่นเพจปลอมจ้า
เตรียมเดินทาง เออ แมนเพราะเออมีมีนะ เมื่อวานเจอเพจปลอมของน้อง
เพจปลอมอุ๋งอิ๋งอะหลาย
ใช่
แต่ว่าแต่มื้อวานมื้อเช้าก็พ้อ
เข้าไปเช็คแล้วไม่ใช่
บ่าวอีสานลดหุ่นแหน่เด้อ เรื่องของไผ นี่ข้อยต้องไปยุ่งกับเรื่องของเพิ่นเฮ็ดหยัง วันนี้เดินทางไกลก็จะเมื่อยแน่แน่เพชรบูรณ์
ไม่ต้องรอดดอกคนกำลังดีเลยไป
ไปสร้างตะลุติครับมื้อนี้แม่นจ้า อย่าไปบอกให้เพิ่นลดน้ำหนักเด้อมันบาปเดะเจ้ารู้บ่
สั่วสิลงทุนมาได้ส่ำนี้
แม่เต๋าไปนำบ่แม่เต๋าท่าอยู่หนองคูจ้า น่ารักจังขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ่ได้เดะพี่น้องเราสิไปเที่ยวบอกไผว่าให้เพิ่นลดหุ่นบ่ได้เดะ ถ้ามีคนมาบอกให้ข้อยลดหุ่นข้อยก็บ่พอใจเดะ แบบว่าแบบว่าก็ก็ก็ย่างได้อยู่นั่นแหม ก็ยังย่างด้วยตัวเองได้อยู่ แล้วก็บ่ได้ลำบากไผให้มาเข็นวีลแชร์ให้นะ ถ้าสมมุติว่าข้อยนั่งวีลแชร์แล้ว
ถึง
เจ้าเป็นผู้ยู้จั่งซี้แหม แล้วเจ้าบอกว่าหลาลดน้ำหนักแหน่เด้อข้อยก็บ่เครียดเดะบ่เครียดเดะอันนี้ข้อยเข้าใจเลยเพราะว่าเจ้าเป็นผู้ยู้นะ เจ้าเป็นผู้แบกข้อยนะแต่ว่าคือคือว่าเอออันนี้ข้อยข้อยข้อยย่างเองนะ
น่ะ
มันย่างเองได้อยู่ มันก็น่าจะบ่ไปหนักไหล่ไผนะ ได้อยู่ อย่าไปหาว่าจั่งซั้น
หมอนคนเขาเจ้ายกมอไซค์หนีแล้ว
อะฮะ
ตำรวจยกมอไซค์หนีแล้ว
ยกมอไซค์ไปแล้ว เอ้าไม่ได้เอาไปคืนเพิ่นบ่
อันไหน
อ๋อตำรวจยกจากหน้าเซเว่นน่ะ
หน้าเซเว่น ใช่
ยกไปไหนอ่ะ
ยกออกมาไว้ข้างๆ
มันเกะกะเหรอ
ใต้ต้นต้นไม้
น่ารักจ้า ได้ยินข่าวว่าแม่เต๋าจะลงอีหลีตีแม่เต๋าไม่ได้จะลงค่ะ แม่เต๋าลงแล้วค่ะ
ลงแล้ว
ลงเรียบร้อย
ลงแล้วจ้า
ก็บ่ได้อันนั้น
ติดตามหมอนอิงตั้งแต่เริ่มมาอยู่กับอุ๋งอิง แต่แรกเลยทำตัวแบบนี้ดีแล้วนะน่ารัก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะกำลังใจจากไต้หวันคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอฟ ซี จากอุบลราชธานีครับ ขอบคุณค่ะ เจอกันวันไหนดีพี่เต๋าพี่ตอเตยถามเอ้ยตอเตยถามสวัสดีหมอน
มาโลด
พอสิ้นแบต
มาเจอได้เลยตอนนี้
ฮ่าฮ่าฮ่า ลดโลก ขึ้นจักห้ากิโล ลดโลก ขึ้น
ลดโลด
ลดโหลดสักหากิโล
ขึ้นจักห้ากิโล
โอ้ยใหญ่เขาลดเถอะพี่น้อง
ลด ลดโลก
ขึ้น
ขึ้น
จักห้ากิโล
จักห้ากิโล มันแปลยากอยู่เด้ ลดโลก ลด ลดโลก
บอกเพิ่นสิเพิ่นสิบอกว่าลดโลดสักหากิโล
ขึ้นจักห้ากิโล
ไม่นาย
ลด
ไม่นาย
ลดให้น้ำหนักมันขึ้น
อืม
จักห้ากิโล
บ่แม่นลดลงเดะ
ลด
อย่าอย่า
โอ้ยสุโจอย่าจะมาเฮ็ดจั่งซี้หลาย
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อย่าอย่าให้เราลดเด้อให้เพิ่น
เฮ้ยเป็น
กด Subscribe
ไห้
ตาซังเนาะว่าซั้นเยี่ยม
ทางช่องบ่าวอีสานพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเนาะคลิปนี้บ่าว
มื้อนั้นเราลดแม่นายบอกว่า
สวัสดี
อีสานขออนุญาตขอตัวลา
ลดซะ
จ้าครูหมอน
ไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า
ให้
อิง
สวัสดีครับ
ขึ้นอยู่
สวัสดีค่ะ
ผม
ติดตาม ติดตามจาก